สวัสดีครับ Go to Graphy นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์การใช้งานเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ ก็คือ Sony เอฟ อี รหัสอยู่ตรงไหนวะ อ่า นี่ Sony เอฟ อี ยี่สิบ F ยี่สิบ เจ็ดสิบ F สี่ จี อ่ะ ก็ออกมานานแล้วแหละ ถ้าเกิดหาดูรีวิวก็ดูรีวิวช่องคนอื่นเอา ก็ค่อนข้างละเอียดดี ช่องนี้ไม่ได้มารีวิวนะ แต่จะมา บอกเล่าแชร์ประสบการณ์ที่ได้ไป ใช้เจ้าตัวนี้ไปท่องเที่ยวที่ ญี่ปุ่นมาว่า เป็นยังไงกันบ้าง ก็ถือว่าเป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งของ Sony ที่ใช้เป็นเลนส์เดียวเที่ยวทั่วโลกได้นะถ้ามีพละกำลังมากพอระดับหนึ่งนะถึงแม้ในตัวเลนส์มันจะไม่ได้ หนักหนาสาหัสอะไรมากนักนะ ไอตอนที่เราตัดสินใจจะซื้อเนี่ยเราก็มีเหตุผลของเราอยู่นะว่า เราทำไมเราถึงเลือก ใช้เลนส์ตัวนี้นะกล้องที่เราใช้เป็นประจำก็คือ Sony เอ เจ็ด ซี Mark หนึ่ง นะ ส่วนเหตุผลที่เลือก เจ้าเลนส์ตัวนี้ก็คือระยะที่มันครอบคลุม นะตั้งแต่ กว้างถึงแม้จะกว้างไม่สุดแบบพวก สิบหก สามสิบห้า แต่มันก็ได้ระยะ ยี่สิบ แทนซึ่งมันค่อนข้างกว้าง พอสมควรเลยกว้างกว่า ยี่สิบสี่อ่ะแน่ๆตาม มันมันแน่นอนมันกว้างกว่า ยี่สิบสี่ ซึ่ง ยี่สิบสี่เนี่ยบางที มันมันไม่ค่อยสะใจไม่ค่อยพอนะ เออ ส่วนที่ระยะ เจ็ดสิบ เนี่ยเอาจริงมันก็ไม่พอหรอก นะความโลภความต้องการของเรามันไม่พอมันต้องมีสักสองร้อยบางทียังไม่พอเลยนะแต่ว่า เราก็มีข้อจำกัด ของฟิสิกส์ในการออกแบบเลนส์ได้ประมาณนี้นะถึงแม้คู่เทียบเนี่ย ถ้าตอนที่ซื้อมันจะมีคู่เทียบก็คือ พวก ยี่สี่ พวก จี เอ็ม เนี่ยเราไม่ได้มองเพราะว่ามันมันหนักเกินความจำเป็นที่เราจะเอาไป ไปเที่ยวต่างประเทศยกเว้นใครต้องการเอาไปแบบต้องการคุณภาพแบบสุดๆก็ไป จี เอ็ม ซะแต่ว่าอันเนี้ย เราไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะเลนส์ G ก็เป็นโอเคแล้วนะตอนนั้นคู่เทียบมีอะไรอ่ะ อืม ก็มีพวก ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ยี่สิบแปด เจ็ดห้า อ่าปัจจุบันก็มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็น ยี่สิบสี่ ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด จี แล้วก็น่าสนใจแต่ว่า ต้องลองดูอ่ะพอใช้มีระยะยี่สิบแล้วเนี่ยมัน ยี่สิบสี่มันให้ไม่ได้ไงแต่ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยเราพอจะยัง crop มา crop ทีหลังได้ให้มันใกล้เคียงเจ็ดสิบได้แต่ยี่สิบเนี่ยมัน crop ยังไงให้จากยี่สิบสี่มัน crop เป็น ยี่สิบไม่ได้บางคนบอกอ่ะถอยสิคือบางจังหวะมันก็ถอยไม่ได้ มันสุดทางถอยแล้วมันถอยต่อไม่ได้เนี่ยมันก็จะ crop ให้มันกว้างขึ้นไม่ได้แต่ด้วยเหตุผลณตอนนั้นนะที่เรา ตัดสินใจก็คือระยะของมันเนี่ยยี่สิบ เจ็ดสิบเนี่ยเราได้ใช้แน่ๆเวลาไปเที่ยว น้ำหนักที่ไม่มากเกินไปเจ้าตัวนี้หนัก สี่ร้อยแปดสิบแปด กรัมถามว่าหนักไหมดูจากตัวเลขก็ก็หนักนะ สำหรับเป็นเลนส์ไปเที่ยว ตัวเดียวแต่ก็ อ่ะดีกว่า พกหลายๆเลนส์ไป เพราะส่วนใหญ่ เท่าจากประสบการณ์ส่วนตัวเคยพกไปสองเลนส์ก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอีกเลนส์หนึ่งมาใช้เลย <laughs> แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น เลนส์เกรด G นะ ซึ่งให้คุณภาพคุณภาพของภาพเนี่ยค่อนข้างสูงนะเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราเลือกเอาเลนส์ ตัวนี้ก็เพราะว่าเราทำ stock photo ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเที่ยวบางทีก็อาจจะ แหมขอมี รายได้เสริมในอนาคตบ้างจากการถ่ายรูปนะ ก็คาดหวังคุณภาพค่อนข้าง สูงแต่ก็ไม่ได้สูงลิบลิ่วถึงจะต้องไป จี เอ็ม ก็เลยมาที่เลนส์ G ตัวนี้แทน เดี๋ยวจะเล่า ประสบการณ์ ที่ ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นได้เลนส์ตัวนี้ มา ก็เล่าด้วยภาพแล้วกันก็ดูภาพ ตัวอย่างไปก่อนนะเดี๋ยวจะมาพูด ทีหลัง นะ ภาพเนี่ยก็จะมีทั้ง ใช้ทั้งกว้างสุดทั้งซูมสุดแต่อาจจะไม่ได้เห็นคุณภาพเท่าไหร่แต่อยากให้ ไม่ได้ต้องการให้ดูคุณภาพของไฟล์ แต่ว่าให้ดูมุมมอง ของภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้นะแล้วก็ ภาพผ่านการ process มาหมดแล้ว นะ อ่า ก็ พิจารณาดูนะ อ่าแล้วก็ด้วยความ เอฟ สี่ เนี่ยบางคนก็อาจจะ กังวลเวลาถ่ายที่แสงน้อยก็มีตัวอย่างภาพกลางคืนให้ดูนะถ่ายด้วยมือนะ อ่าไม่ได้ใช้ขาตั้ง ซึ่งส่วนใหญ่ถ่ายด้วยมือก็จะเป็นระยะกว้างสุดที่ ยี่สิบซะมากกว่าแล้วก็ ใช้ speed shutter ต่ำ นิดนึงต่ำกว่า ยี่สิบ ได้แล้วก็ให้กันสั่นช่วยเอาก็ ก็โอเคนะไม่ได้ ไม่ได้ประเสริฐเลิศล้ำแต่ว่า ก็ก็ก็ดังภาพที่ท่านเห็นแล้วกัน ทีนี้เนี่ยสรุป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  สรุปการใช้เลนส์ ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ จี ตัวนี้เนี่ย ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง อ่าก็ยังหนักอยู่ดี <laughs> เพราะว่าติดกับ เอ เจ็ด ซี เนี่ย เอ เจ็ด ซี มันก็หนักประมาณห้าร้อยนะรวมเลนส์ตัวนี้สี่ร้อยแปดสิบแปดก็ก็เกือบโล ฮะ ก็ ก็หนักอยู่ดี <laughs> อ่า แต่ถ้าบางคนเนี่ยแต่ จะว่ายังไงดีอะ หนึ่งกิโลจริง มันอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราจากการไปเที่ยวแบบเราด้วยเพราะว่าเราไปโตเกียว แล้ว ใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็คงจะรู้ว่าถ้าไปโตเกียวเนี่ยมันเดินเยอะมาก เพราะงั้น กล้องที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักแต่ก็ ก็หนักอยู่ดี <laughs> สำหรับการพกกล้องหนึ่งกิโลแล้วก็เดิน เดินทั่วหมดเลยเพราะฉะนั้นเดินไปวันหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำมาสามหมื่นนะมีบางวันทะลุสี่หมื่นกว่าเลยเกือบห้าหมื่นเก้าอ่ะ เออก็ค่อนข้างสาหัสอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ เราก็ต้องการคุณภาพด้วยก็เลย ทนแบกไป อ่า แต่เราก็มีตัวช่วยนะก็คือเราจะใช้ตัว Peak Design Capture ติดที่กระเป๋าแล้วก็เอากล้องเนี่ย ติดห้อยไว้ที่กระเป๋าแทนนะมันก็จะ ลดภาระคอไปเพิ่มภาระบ่าไหล่แทนอะไรประมาณนี้ก็ดีกว่าให้มันมาจุกตัวที่คอเมื่อยคอเมื่อยไหล่ยังแบบอืม ความสามารถในการทนทาน น่าจะสูงกว่าคอนะ อ่าได้ภาพที่ดีถูกใจกลับบ้านแน่นอนเพราะว่า happy เลยแหละนะคุณภาพ ไฟล์ที่ได้เนี่ย แล้วก็ ด้วยความด้วยสายตาเรานะเราว่า เอฟ สี่ กลางคืนก็ไม่แย่แต่ก็เหนื่อยนิดหน่อยก็อย่างที่บอกอ่ะก็ต้อง ลด speed shutter ลงอาจจะ หมุนไปที่ระยะ tele ใช้กลางคืนเนี่ยอาจจะ ลำบากนิดนึงมันต้องพยายามถือให้นิ่งนะแล้วก็ speed shutter แต่จะต้องไม่ต่ำ เกินกว่าประสิทธิภาพการสั่นช่วยมากนักนะ เออ ก็ ก็ประมาณนี้ happy ดีนะจากการใช้เลนส์ตัวเนี้ย เคยมีความคิดหนึ่งที่จะแวบไปซื้อขายตัวนี้แล้วไปซื้อ ยี่สิบสี่ ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด เนี่ย แต่พอมาดูประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักมันต่างกันไม่เท่าไหร่ตัวนั้นก็สี่ร้อยกว่า ก็ไม่ก็เลยไม่เปลี่ยนด้วยกันใช้ตัวนี้ต่อไป ด้วยความที่อามีระยะยี่สิบที่ยี่สิบสี่ให้ไม่ได้ด้วยนะแต่ว่ายี่สิบสี่ ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด จะพกพาสะดวกมากขึ้นถึงแม้จะหนักพอๆกันนั่นเพราะว่าหน้าเลนส์หน้าเลนส์ตัวนี้มันเจ็ดสิบสองนะแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด จี เนี่ยหน้าเลนส์ถ้าจำไม่ผิดมันหกสิบเจ็ดมิลนะมันก็จะอุ้ยมันก็จะ พกพาสะดวกมากขึ้น นะ แต่ถ้าเกิดอ่ะ อันเนี้ย อันนี้เป็น เป็นตัวเลือกที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์เราในอนาคตก็คือ เอ่อ เราก็อยากจะพกเลนส์ ง่ายๆไปตัวเดียวก็เที่ยวรอบโลกได้เหมือนกันแต่พกกล้องอีกเพิ่มมาอีกตัวก็คือพกตัว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด และในอนาคตออก Mark แปด จะเป็นการขอบพระคุณอย่างยิ่งนะ เนี่ยตัวมันเล็กแค่เนี้ย นะ แล้วมันไม่เป็นภาระ มือมาก ถึงแม้น้ำหนักรวมทั้งกล้องเลนส์แล้วก็รวม อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยเนี่ยน้ำหนักอาจจะไม่ได้ต่างจากการ พกเจ้า เอ เจ็ด ซี บวกกับ ยี่สิบเจ็ดสิบ ไปตัวเดียวแต่ว่ามันไม่ได้กระจุกตัวน้ำหนักไงอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยอีกส่วนหนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยจะอยู่ในกระเป๋าเสื้ออีกข้างหนึ่งก็จะ balance น้ำหนักไม่ใช่ balance เสร็จเรียกว่ากระจายน้ำหนักได้ สบายไหล่มากกว่า แต่ถ้าใส่กระเป๋าเสื้อนี่ก็แทบจะไม่เป็นภาระ บ่าไหล่นะเพราะมันอยู่ที่กระเป๋าเสื้อมันใช้ใช้ทั้งตัว ในการ balance กระจายน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะ เออเพราะว่าถ้าเกิดไปทำไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายสต็อกด้วยเนี่ย อันนี้ก็เป็นเลนส์ G อุ้ยตัวนี้ ถ่ายช่วยหาเงินมาได้เยอะเลย นะ แล้วก็ใช้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยในการเก็บ เก็บภาพกว้างเก็บระยะ tele ที่ขาดหายไปจาก เจ็ดสิบ ได้ถึง สองร้อย เนี่ยคุณภาพมันก็ตามขนาดเซ็นเซอร์นะ แล้วก็ ถ้าแสงดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ก็ ส่งขายได้ไม่แย่อ่าส่งขายได้แหละฮะ โอเค คนบอกว่าไม่ใช้มือถืออ่ะ แหม feeling มันต่างกันนะมันได้ภาพเหมือนกันแต่ feeling ระหว่างทางมันไม่เหมือนกัน มันอารมณ์คล้ายๆกับคนใช้กล้อง Leica มั้งทำไมซื้อ Leica ไม่ซื้อพวก Sony Canon Nikon Pana ก็ถ่ายรูปได้เหมือนกันแต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน นะ ก็ แล้วแต่ความพึงพอใจของท่านไม่มีอะไรดีที่สุดแต่ว่าเหมาะสมกับท่านที่สุดอะ คิดว่าน่าจะมีแน่ๆแต่จะต้องใช้การเวลาในการค้นหาหน่อย นะ ก็ อ้อลืมไป มีทิ้ง ภาพตัวอย่างบางคนไปกับแฟนเนี่ยพอดีเราไปคนเดียวก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการถ่าย portrait ไอ้เลนส์นี้ไอ้เลนส์เนี้ยถ่าย portrait โอเคไหม ก็ถ้ามีแสง มีอะไรสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยก็ไม่แย่นะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอันนี้ก็ถ่ายตอน อ่าฟ้าหลังฝนแบบเป๊ะๆเลยพอฝนหยุดตกปั๊บก็รีบไปถ่ายเลยก็ฟ้าก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็ ไม่ได้ สดใสอะไรมากนักแต่ก็พอมีแสงนะถ่ายประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณสักอ่า บ่ายสามบ่ายสี่ช่วง หลังฝนหยุดพอดีก็ออกถ่ายเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพ จากเลนส์ยี่สิบเจ็ดสิบกล้องก็ Sony เอ เจ็ด ซี นะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเป็น เป็นประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อผมจะเกิด <laughs> หรือไม่ก็ดับมากกว่าเก่าก็ไม่รู้แหละโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ